สวัสดีค่ะพบกับข้าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพันปือบางเรามาติดตามกันค่ะ จากภาพแรกภาพแผนที่อากาศพื้นๆและตอนตีหนึ่งวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะปกคลุมอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนภาพท้ายดาวเทียมและตอน สิบโมงสี่สิบนาทีวันนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าเช้านี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้นะคะโดยภาพรวมค่ะมีเมฆเป็นส่วนมาก ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรและตอน สิบโมงสี่สิบห้านาทีวันนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าเช้านี้ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนยังตรวจไม่พบลมฝนค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สทิงพระณเวลาล่าสุดจะเห็นได้ว่าเช้านี้ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างก็ยังตรวจไม่พบลมฝนค่ะ รายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกสำหรับอุณหภูมิสูงสุดหลักว่าวัดได้ สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียสที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ ยี่สิบจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รายงานปริมาณฝนสถานีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าหลักว่าจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้จะเห็นได้ว่าหลักว่าบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตรวจวัดฝนเล็กน้อยได้บางสถานีค่ะแล้วก็สถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดอยู่ที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชวัดได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนื่องจากว่ามรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และก็ทะเลอันดามันทำให้วันนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะทางด้านตอนบนของภาคก็จะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าส่วนทางด้านตอนหลังของภาคก็จะมีฝนเล็กน้อยได้บางในบางพื้นที่ค่ะ โดยในแต่ละจังหวัดนะคะเพชรบุรีประจวบและก็ชุมพรค่ะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้า ส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสค่ะก็จะมีฝนเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็มีอากาศร้อนในช่วงกลางวันได้ค่ะ คาดหมายอุณหภูมินะคะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสส่วนอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะ คาดหมายสภาวะอากาศและผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะในวันที่ สิบห้า นะคะวันนี้ค่ะไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะก็จะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าค่ะส่วนการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมากค่ะแล้วก็ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เป็นต้นไปนะคะฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะก็จะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสในวันนี้ค่ะสิบห้านะคะกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในเกณฑ์น้อยค่ะแล้วก็ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นค่ะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะอยู่ในเกณฑ์น้อยมาก สำหรับวันนี้ค่ะพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จบลงแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน